ท่านปลัดได้พูดถึงการมอบรางวัลในวันนี้หน่อย
ครับวันนี้ก็เป็นการมอบรางวัลองค์กรเป็นที่เป็นหน่วยงานอิสระนะครับรวมถึงหน่วยงานอิสระและก็ภาคเอกชนนะครับที่ดำเนินงานในเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมครับวันนี้เป็นการประกาศยกย่องหน่วยงานตั้งแต่ระดับต้นแบบระดับพัฒนาและระดับส่งเสริมซึ่งก็ เป็นวาระงานปกติที่ต้องดำเนินการแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือวันนี้ทุกหน่วยงานได้รับการยกย่องแล้วว่าตัวเองเป็นองค์กรคุณธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสานะครับซึ่งก็แปลว่าหน่วยงานนะครับมีพฤติกรรมขององค์กรที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเป็นองค์กรคุณธรรมแล้วในนามของกระทรวงวัฒนธรรมเองก็อันแรกคือขอเป็นกำลังใจชื่นชมยินดีกับองค์กรที่รับรางวัลและที่สำคัญที่สุดที่เราคุยกันคือทำอย่างไรให้องค์กรเหล่านี้รักษามาตรฐานให้เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปรวมถึงองค์กรองค์กรที่อยากยกระดับตัวเองไม่ว่าจะเป็นจากองค์กรส่งเสริมเป็นองค์กรพัฒนาหรือเป็นองค์กรโดดเด่นต้นแบบในอนาคตต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นการดำเนินงานที่น่าจะต้องขับเคลื่อนต่อไปครับ
โอเคไหมลูกตามเพจเนาะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ไปกินข้าวกัน
สวัสดีครับ
เสื้อเหมือนกันด้วย
เออ
ซ้ายเป็นขวาคนหนึ่งครับ
ไม่เป็นไร
ขอรูปนะได้เลยสองนาทีนะครับ รูปในที่ครับผมขออะไรครับ